อันโดนกัดอ่ะ อ๋อ เพราะพี่อนันต์ไปทำอะไรมานะทำไมถึงโดนกัดนะ
ยา
ทำไมนะลูก อ๋อทำไมนะ อ๋อไม่เล่าแล้วเหรอ อ๋อแม่รู้แล้ว แม่บอกว่าไงมันหิว ไอตัวนั้นมันหิว พี่อนันต์ก็เลยทำไง
น้ำงาน
<laughs>
ยา
ฮะ กินยาหมดแล้วเขากินกันวันละรอบลูก
ยา
ยาหมดแล้ว
ยา
เออยาหมดแล้วครับเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูป้อนแม่อีกพรุ่งนี้
นี่
เออเดี๋ยวแม่ป้อนอีกพรุ่งนี้นั่งก่อนพี่จ๊ะถ้ากระรอกมาบอกแม่ด้วย กระรอกเราเรียกมันออกมาไหมล่ะวันเนี้ย ฮะ
นี่
เรียกมันออกมาไหม
ตกมือ
เรียกมันออกมามันอยู่ในรูนะกระรอกอ่ะ มันมีสองตัวมันอยู่กับพ่อแม่ของมัน
บอ มีบอล
เออมันอยู่กับพ่อแม่ของมันกระรอกตัวน้อยก็จะมาวิ่งเล่น วิ่งเล่นกันตรงไหนนะน้องโซชีแม่ดูหน่อยกระรอกไหน
นู่น
โอ้ตัวมันเป็นยังไง ตัวมันเป็นยังไงโอ้ตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่
แล้วตัวมันสีอะไรคะ
สีดีดีดม
สีม่วง
โอ้ยสีส้มเลยเหรอ กระรอกอะไรสีส้มน่ารักล่ะค่ะพี่เนผม
แดงดี